มาครับ วันนี้จะ นี่นะครับ ค่ำนี้จะมาดู แม่ไก่ที่ฟักไว้นะครับ ดูว่าออกลูก กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูไรนะครับ เริ่มออกแล้วนะครับ ไปจิกไปจิก หนึ่ง สอง ผมใช้ ใบ ตะไคร้นะครับ รองนะครับ ตามที่วิธีแนะนำมานะครับ ผมจะออกดูนะครับ ครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เหลืออีกสองนะครับ เดี๋ยว เปลือกมัน ทิ้งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาย้ายนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเยียทองนะครับ นี่ นะครับ นี่ฟักในตะกร้าคือมันหน้าฝนนะครับ 9 10 มี 11 ฟองนะครับ เขย่าดูถ้ามันเป็นน้ำนี่คือมันเสียนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนะครับ มันเป็นเยียฮอด มาครับวันนี้จะย้าย ชุดลูกไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในกรงอนุบาลนะครับพร้อมแม่นะครับ ผมต้องย้ายตอนกลางคืนนะครับมีอยู่9นะครับ เดี๋ยวเรามาย้าย ไปไว้ในกรง อนุบาลนะครับพร้อมแม่ เดี๋ยวเราจะเอาลูกมันไปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเอาแม่มันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไว้ในกรงนะครับ นี่นะครับ มันจะมีปลายปากนะครับ ปลายนะครับ ปลายปากตัวเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเราต้องแคะออกนะครับ อันนี้มันก็ แล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะว่าผมตั้งแต่เด็กเนาะ ผู้ใหญ่บอกว่าต้องแคะออกตอนออกไข่ใหม่ๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้ปลายปากมันตอนโตจะแข็งนะครับ เดี๋ยวมาแคะออกแล้วก็เอาไปปล่อยในกรงนะครับ3 6 มี9นะครับ ผมแคะปลายปากออกแล้วนะครับที่เป็นขาวๆนะครับ ก็ที่จริงถ้ามันโตมามันก็หลุดเองนะครับ มันเป็นความเชื่อเนาะของ แต่ละคนนะครับ ของผมคือมัน ผู้ใหญ่สอนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเวลา เอาลูกไก่ ลงรังฟักนะครับ ก็จะแคะปลายเพราะว่า เขาเชื่อว่าเวลาถ้ามันโตมาแล้วปลายปากมันจะ แข็งนะครับ นี่เป็นเยียฮอดนะครับ เยียทองครับ ไข่11ฟองนะครับ ออกมา9แล้วก็อนุบาลให้อยู่กับแม่1อาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ ให้ แยกแม่นะครับ เดี๋ยวให้แม่มันสอน หัดกินข้าวกินอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแยกอนุบาล เองอีกที ที่จริงแม่นี้มันอายุเยอะนะครับ เป็นแม่ที่ เก่าแก่ที่สุดในบ้านแล้วตอนนี้ครับ ผมจะใช้ไอ้พวกบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะเป็น โกรทฮอร์โมนนะครับ ออกมา9ก็เดี๋ยวชุดต่อไปก็น่าจะเอา แม่ สายปฏิวัติฟาร์มนะครับ เอาเข้ากับเยียทองนะครับ ทีแรกก็นึกว่าไอ้2ฟองนั้นจะออกนะครับ แต่ว่าคงเสียไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขย่าแล้วก็ เหมือนจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณครับ